สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่ที่บ้านแม่หนิงกกอกนะคะ นี่ก็จะเอาของฝากของ FC มาให้แม่หนิงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณพี่แอดนะ
ค่ะ
ที่ส่งโน้ตบุ๊กใช่ไหม
ไออะไรนะละมุดละมุด
ละมุด ละมุด
อาละมุดโอ้โอ้
ละมุดนะ
<laughs> ฟังผิด
<laughs> ละมุด
ฝากคุณป้าท้ายบ้านมา
ใช่พี่บ้านป้าอยู่เออใช่อยู่ได้ยินอยู่เพิ่นว่าจะส่งละมุดละมุดนึกว่าส่งมาทางไหนละมุดคืออะไร
เออ <laughs>
นึกอยู่นะ
อ่า
อ่า
เออ
อันนี้คุณป้าท้ายบ้านก็มาถึงบ้านยายหนิงแล้วนะพี่แอด
อืม หอมเลย เอ อ จ้า
ทำภารกิจเสร็จแล้วนะ
อืม
จ้า
<laughs>
แล้วย่าหนิงไปกกอกไหมวันนี้
ไป
ว่า
ไม่เสร็จยังเหลือของลุงพล
อ่า
ท้ายรถเลย
นี่แม่หนิงกกอกนะคะ
อ๋อ จ้า
เอา
เพื่อนๆนะคะ
ของมาฝากเต็มรถแล้วนะคนนู้นคนนี้คนนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังไม่
อ๋อขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
เอาของมา
จ้า
มากนะคะ
เอาของมาฝากเยอะ
จ้าจะกลับตอนไหนนี่
ค่ะ
ลุงพลป้าแตนก็ยังไม่เจอเลย
ไม่มีของฝากเลย อ๋อ
ยังอยู่อีกหลายวันอยู่ป่า
เขาไปธุระ
จ้า
ยาง
อยู่อีกหลายวัน
อ้าว
บ่อ๋อเอ๊ะพักที่ไหน
จ้ะ เดี๋ยวว่าวันนี้จะไปรำถวายพ่อปู่ท่านหน่อย
จ้ะ เออเดี๋ยวไปรำช่วยเดี๋ยวว่าตอนไหนรำตอนเย็นเนาะมันถึงไม่ร้อน
จ้ะไป เอาเขาเตรียมอะไรมั่งเขาต้องใช้อะไรมั่ง
เพิ่งรำฟังก่อน
เขาใช้กล้วย
ให้เราได้เต็มก่อนเราค่อยรำใช่ไหม
กล้วย กล้วย
ไม่รู้ถวายก่อนเลย
ยายหนิง
ลำก็ได้ลำ
รำถวายก่อนเลย
เหรอ
ขอไปเลยก็ได้
เราจะรำเป็นไหมเนี่ย
เป็นลำไม่ยากเลยเนาะย่าหนิงเนาะ
เป็น เป็น อ่าอ่ามีกล้วยเดี๋ยวกล้วยหอมทองย่าหนิงก็มีเดี๋ยวย่าหนิงเอาไปให้
เนาะ เออ เหรอ อ๋อแล้วต้องเอาอะไรมั่งพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออกล้วยหอมทองเราไม่มีพวงมาลัยเราก็เอาดอกไม้
เพราะว่าวันนี้จะไปเต่างอยจะได้ซื้อมาเลย
เออมีงั้นเอาพวงมาลัย
เหรอ
จ้า
เดี๋ยว
เอาพวงมาลัยแล้วก็กล้วยหอมทอง
เราก็ซื้อพวงมาลัยสดเนาะเอาพวงมาลัยสดเนาะ
จ้าพวงมาลัยสด
อ๋อ อ๋อแค่นี้นะคะ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่ห
คลิปนี้ก็แค่
จ้า
นิง
นี้นะคะเพื่อนๆ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณ